วันนี้จะพามาดูปลาดุกนะครับ อันนี้เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ แต่ไอตัวนี้จะเป็นถังใส่น้ำ ที่มันเสียแล้วเราก็ตัดครึ่ง แล้วก็เอามาตั้งแล้วก็เทปูนใส่ข้างใน ก็เทปูนใส่ แล้วก็เอาปลาดุกมาเลี้ยงนะครับ บ่อนี้เลี้ยงไอ ปลาดุกหนึ่งร้อยตัวนะ พามาดูปลาดุกครับ ไอ ไอ ไอพวกนี้น่าจะ ประมาณห้าเดือนนะครับปลาดุกในบ่อนี้นะ บางตัวก็ใหญ่บางตัวก็เล็ก ตอนนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เพิ่งจะไอปล่อยน้ำออก แล้วก็เติมน้ำใหม่ใส่ อันนี้ผมซื้ออาหารปลาดุกมาเลี้ยงนะ ตอนที่ผมซื้อมานี่ตัวหนึ่งสองบาท ผมซื้อมาร้อยตัว ตัวเท่านิ้วมือเนี่ย อันนี้ก็ทุกวันที่มาไอให้อาหารปลาดุกก็จะมาปล่อยน้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเล่นกับปลาดุก บ่อนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ บ่อนี้นะ ก็ไอใช้คนกอดประมาณสองคนน่ะ ไอไม่ตึงมือนะ พาให้ดูครับ นี่ไง ที่ระบายน้ำครับ ทำเอง อันนี้บ่อนี้พี่ชายทำนะ เป็นพี่ชายของผมทำเอง ก็เป็นถังน้ำที่มันเสียแล้ว เราก็ตัดครึ่ง แล้วก็เอามาตั้ง แล้วก็เทปูนใส่ ข้างใน มันง่ายครับ มันง่ายแล้วก็ พอจะย้ายที่แล้วก็แค่เคาะเคาะเคาะ แล้วก็ดึงออก อันนี้ย้ายมาที่ที่สองแล้วนะ เมื่อก่อนก็ตั้งอยู่ข้างบนนี้ครับ ที่ระบายน้ำ นี่ครับอาหาร อาหารปลาดุก ตอนนี้ก็ใหญ่สุดก็เท่าแขนนี่นะครับ เท่าแขน เท่าแขนผมเนี่ย ก็อยู่บ้านเฉยๆครับ ก็ไปหาที่ ทำแล้วก็เลี้ยงนะครับเพื่อนๆ ก็มันก็โอเคนะ คือถ้าอยู่บ้านเฉยๆเนาะเออเล่นเกมไป ตอนเย็นมาเราก็มาให้อาหารปลาอย่างเงี้ย อืม ผ่านไปสี่ห้าเดือนอย่างเงี้ย เราก็ไอ้ได้ปลาดุกตัวใหญ่แล้ว ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่งานอดิเรกนะครับ แต่ว่าการมาให้อาหารปลาดุกเนี่ยก็มีความสุขนะ